คนอย่างครูอ่ะถึงประจำเดือนจะมาแบบว่า 2-3 เดือนที แต่ครูจะบอกว่า ครูมีแฟน แล้วแฟนของครูน่ะก็วัยรุ่นอยู่ด้วย อายุอานามก็เท่าๆกับพวกเธอนี่ เดี๋ยวเขาก็มา
ชื่ออะไรเหรอคะ
อุ๊ย จริงว่ะ ต้นเหรอ ต้นเหรอต้นเหรอสีอยู่โรงเรียน จะมาหาเหรอ มาได้เลยนะแต่ว่าเด็กๆจะเยอะหน่อย แค่นี้นะจ๊ะ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีคน อุ๊ยต้นเชิญจ้า
อีสัตว์กูนึกว่ามิกกี้เมาส์
นี่คือต้นเหรอ
สวัสดีครับครูเป็นสี
อันนี้คือคุณต้นเหรอคะแต่น่าจะเป็นต้นตีนเป็ดนะคะเนี่ย หัวมันรูปตีนเป็ด
ผมเอาดอกไม้มาให้ ครับครูเป็นสี
โอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่น่าได้ดอกไม้นะคะ น่าจะได้ดอกบัวกับธูปเทียนนะคะ
ครูเป็นสีครับ ผมขอ
เขาเป็นโรคปอด
อนุญาต ถามอะไรสักนิดนึง
ได้ค่ะคุณต้นจะถามอะไรถามได้เลยค่ะ
ผมแค่อยากจะทราบว่าเด็กพวกนี้ เป็นเหี้ยอะไรกันครับ ตั้งแต่ผมเข้ามาผมบอกได้คำเดียวเลยว่าเสียความรู้สึก
ช่วยรบกวนไปรักษากล่องเสียงด้วยนะคะนึกว่าเป็นวัณโรคปอด
เอาอีกแล้วเด็กคนนี้ยังปากเหี้ยเหมือนเดิม